ขอหนึ่งสายหนาไม้ครับขอปูบได้ฟังปาบขอปูบได้ฟังปาบเด้อมักเพลงใดชื่นชอบเพลงใดเก่งกลางกับบ่าวสะออนเลย รู้สึกว่ารู้สึกว่าเด้อ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแต่ทางใดเนาะรับสายเพื่อนเลยกันแล้วกันเนาะสวัสดีครับผม
จ้าขอฟังเพลงหน่อยจ้า
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจังใดเนาะ
ขอเป็นแรงใจของเดือนเพ็ญมีบ่จ้า
มีอยู่ครับผมฝากลงใส่เป็นพิเศษครับ
ฝากไปให้ลูกชายทำงานอิสราเอลด้วยจ้า
จากทางไหนเนาะนี่เนาะจากทางไหนเนาะ
จากสกลนะจ้าอำเภอสว่างจ้า
จากสกลนครอำเภอสว่างแดนดินบ้านปวกเนาะ <laughs> ฝากไว้
จ้ามอบให้น้ำไม้พร้อมด้วยจ้า
ครับผมผลงานเพลงขอเป็นแรงใจเนาะขอปูไปฟังปาม
ขอเดือนเพ็ญด้วยจ้ามอบให้ลูกชายทำงานอิสราเอลด้วยจ้า
ลูกไส้ซื้อว่าจังไดลูกไส้ซื้อว่าจังไดเนาะเมืองอิสราเอลนะเนาะ
คือสารายุทธต้นสายจ้า
สระอยู่ต้นสายเดี๋ยวจะฝากให้เนาะ <laughs> บ่มี
จ้ามอบให้น้ำไม้พร้อมด้วยจ้า
แม่นบ่บ่มีความฝากบ่ฮอดฝากถึงบ่ล่ะ
บอฝากให้เด้อว่าคิดฮอดแห้งแห้งคิดฮอดลูกชาย
แม่นบ่ซั่นเดี๋ยวสิฝากให้เด้อคุณแม่เด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยขอจองเป็นแรงใจครับเดือนเพ็ญอำนวยพร ฝากเลยกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงนี้เด้อ ฝากโรงบ่าวศรายุทธสุดรอฝากโรงทุกแสงทุกสายทุกแรงอกแรงใจครับขอปุ๊บได้ฟังปามกับผลงานเพลงนี้ครับขอเป็นแรงใจเดือนเพ็ญอำนวยพรครับ
ให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้ง ทา อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท่าให้นั่งมอง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ผัวแม่นพี่ ที่เคียงควัน หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งให้ สิมา ช่วย บัดหาสวย ยังมี น้อง
รายการเพลงไรอีสานยามบ่ายครับดำเนินรายการดีโดยดีเจบ่าวสะออนกันแล้วกันครับฝากไปแรงอกแรงใจเด้อสำหรับบุคคลสู่การสู่งานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองครับบ่าวสะออนพร้อมไปเป็น แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ให้แรงอกแรงใจกันแล้วกันเนาะจากผลงานเพลงนี้ครับขอเป็นแรงใจครับเดือนเพ็ญอำนวยพรฝากลงในเด้อเมืองอิสราเอลกันแล้วกันครับ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน รินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นอีทอกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆคือรังสับสนอย่าแค่ใส่ตาคนที่จนมองมาเย้ยโอ้โอเอ๋ยพี่สำน้ำลอยโอ้โอเอ๋ยพี่สำน้ำลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแม่เอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าหญิงนี่บ่นี้จนพร้อมพี่เคียงไหลของยุ่งย้ำใจหมุนส้นเสสุเดมือหนึ่งอา ปัญหามากมายจนร้ายชะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวเมื่อสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนรำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทน ฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอทุนหัวน้องเป็นแรงใจ ขอแข้งไกลแรงใจยิ่งใหญ่ขอแข้งไกลแรงใจยิ่งใหญ่เติมแรงใจให้พร้อมอย่ายอมแพ้ต่อมันหากพี่นั้นหากที่รักเพียงหญิงหนึ่งคือแรงใจหากใจบ่ไม่มาง หากพี่ชายบ่ไม่มาง
ฝากกันแล้วกันเนาะบ่าวสรายุต้นสายเด้อบ่าวสรายุต้นสายเด้อคุณแม่นี่กับคุณพ่อกงฝากให้กันแล้วกันเนาะกับผลงานเพลงนี้ครับขอเป็นแรงใจครับฝากลงเมืองอิสราเอลบอกว่าจะเป็นหลายๆบูหลายๆคนเด้อบุคคลที่กำลังสู่การสู่งานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองน้ำแหน่กันแล้วกันเนาะทางเมืองอิสราเอลกันแล้วกันครับฝากกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงนี้ขอเป็นแรงใจครับ ผลงานเพลงนี้ครับเดือนเพ็ญอำนวยพรเด้อจบลงไปแล้วครับจบลงไปแล้วมักเพลงใดจึงจะเพลงใดเก่งกลางให้แรงอกแรงใจบ่าวสะออนได้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สี่ แปด ศูนย์หน้าไม้กันแล้วกันเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สี่ แปด ศูนย์หน้าไม้หนึ่งสายกันแล้วกันเด้อกิ่งกลางให้แรงอกแรงใจบ่าวสะออนได้กันแล้วกันครับ อืมมาแล้วบ่วันนี้